สวัสดีครับวันนี้เรามาชม แก้วสารพัดนึก ตัวเมียกันนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรและควรเก็บไว้ยังไงนะครับให้น้ำมากน้อยแค่ไหนหลายคนนะครับเลี้ยงแก้วสารพัดนึก แล้วไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากอะไรครับใบเป็นรูเป็น เน่าบ้างอะไรบ้างนะครับเป็นจุดๆนะครับแล้วก็โคนนะฮะก็ใจยากอยู่ดีๆก็ยุบตายไปนะครับเนื่องจากอะไรครับวันนี้นายหัวจะมีคำตอบให้ครับสำหรับแก้วสารพัดนึกนะครับว่าเราควรเลี้ยงอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับที่เห็นข้างหน้านี้ครับเป็นแก้วสารพัดนึก ตัวเมียนะครับซึ่งมีความสวยงามและเงางามมากครับเพราะเราเก็บไว้ในร่มแล้วก็เก็บไว้อย่างดีครับใบนี่จะไม่ให้โดนน้ำเลยนะครับโดนน้ำไม่ได้นะครับเนื่องจากอะไรครับนี่ครับผมให้ดูลักษณะของใบ นะใบเขาจะเป็นประมาณนี้ครับใบเขานี่ยังยาวไม่เต็มที่นะครับที่จริงใบเนี่ยเขาจะยาวนะครับยาวมาเรื่อยๆนะครับแล้วกอเขาก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับแต่นี่นายหัวใส่ในกระถางสี่นิ้วนะครับก็เลยเป็นพื้นที่จำกัดนะครับเนื่องจากเรายังไม่ให้เขาโตนะฮะให้ไปโตที่บ้านลูกค้านะครับสมาชิกท่านไหนที่ซื้อของนายหัวไปนะครับจะไปโตที่นั่นเลยฮะ นะกระถางหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ต้นนะฮะนี่คือต้นใหม่กำลังออกมานะครับ นี่ครับสวยงามเลยครับ ก็ดูว่า ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับส่วนนี้ครับภายใต้นะฮะนะใต้ใบจะเป็นลักษณะนี้ครับ นะฮะสวยงามครับใบไม่มีตำหนินะครับ มีตำหนิก็น้อยมากครับเนื่องจากอะไรครับใบของเราถึงได้เป็นแบบนี้ครับเนื่องจากว่าเราไม่รดน้ำที่ใบครับการที่รดน้ำนะที่โดนใบเนี่ยเนื่องจากว่าใบเขาเนี่ยจะมีเป็นปุ่มแบบนี้ครับ มันเปรียบเสมือนใบบอนครับใบบอนเนี่ยที่จริงก็โดนน้ำเยอะไม่ได้ครับแต่เนื่องจากว่าบอนเนี่ย เขาสามารถที่จะ กิ้งน้ำในตัวได้ไม่มีปุ่มไม่มีปั๊มแบบนี้ครับเพราะนี่เขาต้องขยายอีกนะครับแล้วน้ำที่ไปขังนะฮะในรูตรงนี้ครับเนี่ยที่เป็นปุ่มๆอย่างนี้เพราะขยายขยายยังไม่เต็มที่นะฮะทำให้ใบเขาเน่าได้นะครับ ใบเน่าได้พอใบเน่าเนี่ยใบก็ไม่สวยครับเห็นไหมครับนี่คือการรดน้ำโดนใบเราไม่ควรรดน้ำโดนใบนะครับส่วนต่อไปครับโคนครับโคนต้นนะครับโคนต้นเนี่ยเราจะดูแลอย่างไรนะครับโคนต้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะรดน้ำตรงโคนนี้นะครับเราควรใส่ถาดรองครับวางบนถาดรองนะฮะแล้วก็รดน้ำที่ถาดรอง น้ำเนี่ยผมแนะนำให้รดสัก อาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับเขาแห้งก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเขาเป็นไม้อวบน้ำนะครับนี่ครับ ใบเขาเนี่ยฮะทางเขาจะเป็นแบบนี้ครับลำต้นนะครับเขาเป็นไม้อวบน้ำเราไม่ควรที่จะให้น้ำเยอะถ้าให้น้ำเยอะครับเขาจะรากเน่าโคนเน่านะครับ จะเสียหายได้เนี่ยครับผมให้ดูรากนะฮะของเราเนี่ยแบบนี้ครับรดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับดูความชื้นยังมีอยู่ครับ ของเรานี่ใช้อ่า มะพร้าวนะฮะขุยมะพร้าวนะครับ ที่จะทำให้เขานั้นออกแบบนี้ครับได้รากนั้นได้เต็มเลยครับขุยมะพร้าวนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะฮะรดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับรดน้ำเยอะนี่เขาจะรากเน่าโคนเน่าได้นะครับ นี่ครับน้ำก็ไม่ต้องใส่เยอะครับการดูแลเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับดูแลได้ง่ายนะ ลำต้นสวยแบบนี้เลยครับนะครับใครที่สนใจก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็คุยกับนายหัวมาได้เลยครับค่าจัดส่งต่างหากนะครับ แต่ของเรารับรองครับว่าสวยแบบนี้ทุกต้นครับเรามีทั้งหมดร้อยกว่าต้นนะครับร้อยกว่ากระถางไม่ใช่ร้อยกว่าต้นกระถางหนึ่งสองบ้างสามบ้างก็แล้วแต่ครับความสวยงาม นะครับตรงนี้ก็เอามาโชว์เฉยๆครับไว้หน้าบ้านนะครับให้ดูว่าของเรานั้นเยอะครับส่วนนี้ก็อัญมณีสามสีครับผมอัญมณีสามสีแล้วก็ซุปเปอร์พิงค์นะครับ หรือว่าสยามชมพู นะ สวยงามเลยทีเดียวครับของเรานั้นก็มีเยอะครับมีเยอะใครที่อยากได้ไม้ชนิดไหนก็บอกนายหัวได้นะครับ เนี่ย นี่ก็คือริบบิ้นนะฮะริบบิ้นด่างสีชมพู นะครับแหม คล้าก็มีครับ เยอะครับเนี่ยให้ดูครับ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งครับ นี่ก็เป็นที่หน้าบ้านนะครับที่วางไว้นะครับ เอามาจากสวนนะฮะในแปลงนะฮะแล้วก็มาวางไว้นี่ครับเป็นที่พักนะครับสำหรับที่จะระบายนี่คัดเลือกมาแล้วนะครับว่าให้สวยงามแบบนี้ครับพร้อมที่จะส่งให้กับ ลูกค้าได้นะครับ นะฤาษีผสมเราก็มีนะครับดูพริกของเราครับต้นนั้นดกมากนะฮะ นะครับ สวยงามแบบนี้ครับใครอยากได้อะไรก็บอกนายหัวได้ครับนี่ครับสิ่งตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยพร้อมส่งแล้วนะครับพร้อมขายแล้วใครอยากได้แบบไหนก็ ว่ากันไปนะครับ ส่วนนี้ก็ฤาษีผสมนะครับ ฤาษีผสมเนี่ยขายเป็นถุงแบบนี้ครับสามถุงร้อยครับงามแน่นอนครับเห็นไหมครับ นี่ครับฤาษีผสมนะฮะใครที่เล่นฤาษีครับสายฤาษีนะฮะอันนี้ที่จริงแพงนะครับแพงเพราะว่าเป็นไม้ นอกนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นไม้แคระครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นพุ่มสวยเลย นะครับ นะส่วนนี้ก็ฤาษีผสมเหมือนกันครับ นี่ก็กระถางละห้าสิบเก้าบาทครับฤาษีผสมนะฮะแล้วแต่แต่นี่กิ่งใหญ่ต้นใหญ่นี่เก้าสิบเก้าบาทครับผม ส่วนนี้ก็ ห้าสิบเก้าบาทนะครับละอองดาวละอองดาว สวยงามเลยทีเดียวเป็นไงครับ แหมว่าจะคุยเรื่องแก้วสารพัดนึกผ่านไปเรื่องอื่นจนได้นะครับนายหัวนี่ชวนโม้จริงๆฮะขี้โม้ อ่ะตามนี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ติดตามนายหัวครับแล้วก็กดถูกใจครับสำหรับวันนี้นายหัวไปแล้วครับสวัสดีครับ